นะคะ ชื่อ nick กริมส์นะคะ เราตั้งชื่อให้ว่า nick นะคะ เรียบร้อย ตอนนี้เรียบร้อยแล้วนะคะน้องๆ เอาละ เอ๊ะ <coughs> จะให้คุณน้ำหวาน กลับมาที่โรงพยาบาลอีกครั้งหนึ่งไหมคะ หรือว่าจะตามไปที่บ้านดีนะ จะให้ลองให้กลับมาอีกครั้งไหมคะ เดี๋ยวลองให้กลับมานะ เพราะน้องน้ำหวานโมโหนะคะ ไปคลอดที่บ้านเลย หรือว่าจะตามไปที่บ้านดี ตามไปที่บ้านดีกว่า ไม่เอาแล้วโรงพยาบาลนี้นะคะ โรงพยาบาลนี้คุณหมอกับคุณพยาบาล มาสายนะ <laughs> เลยคุณน้ำหวานโมโห กลับมาคลอดบ้านเฉยเลย กลับมาคลอดเองนะคะ พี่ยินก็ต้องกลับมาจากโรงพยาบาลเองนะคะ เอาละค่ะ มาดูกันนะคะว่า คุณน้ำหวานคลอดลูกออกมาเป็นเด็กผู้ชายนะคะ ชื่อ nick นะคะ nick กริมส์ ตอนนี้ก็กำลังพักฟื้นอยู่ที่บ้านแล้วนะคะ พอดีว่าคุณหมอมาช้าเกินไปนะคะ คุณน้ำหวานรอไม่ไหวนะคะ รอไม่ไหวก็เลยกลับมาคลอดเองซะเลยนะคะ ที่บ้านเฉยเลย คุณน้ำหวานบอกว่าคราวหลังอย่าพาหนูไปโรงพยาบาลอีกนะ <laughs> ไม่นะคะ คือจริงๆแล้วก็เป็นแค่เล่นๆกันนะคะ จริงๆแล้วที่โรงพยาบาลจะดีกว่านะคะ อ้าว ใกล้จะถึงแล้วนะ โอเค เดี๋ยวจะได้เจอกับเจ้าตัวเล็กแล้วนะคะ เอาล่ะ มาดูโฉมหน้าเจ้าตัวเล็กกันเลย แหมเรียกโฉมหน้าเลยนะคะ <laughs> เขามาดู มาชื่นชมสิคะ มาชื่นชมลูกของคุณน้ำหวานกับคุณแฮงค์กัน โอเค อ้าว คลอดมาแล้ว อ้าว แล้วลูกอยู่ไหนคะเนี่ย พี่สงสัยลูกอยู่ไหน ลูกอยู่ไหน ลูกอยู่ไหน เดี๋ยวก่อนนะคะ อ้าว อ้าวน้ำหวาน อ้าวน้ำหวานคลอดแล้วเหรอจ๊ะ คลอดแล้วค่ะ เอาแล้วลูกล่ะจ๊ะ ลูกน้ำหวานอยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยวนะคะ คุณน้ำหวานมาบ้าน เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อ้าวแฮงค์ยังอยู่โรงพยาบาล อ้าวยังไง เดี๋ยวนะคะ อ๋อ น้ำหวานกลับมาคนเดียว แล้วลูกล่ะ อ้าวแล้วลูกอยู่ไหนคะเนี่ย น้องน้ำหวานคลอดลูกตรงไหนคะเนี่ยสรุป พี่ชักจะงงแล้ว เดี๋ยวนะคะ คุณน้ำหวานคลอดลูกเสร็จโมโหกลับมาบ้าน อ้าว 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 ตายแล้ว น้องๆคะ สงสัยลูกยังอยู่ที่โรงพยาบาลสิคะเนี่ย ลูกอยู่ที่ไหน หรือว่าลูกอยู่ที่นี่ อ้าว นี่กริมอยู่นี่นี่คะ อ้าว น้องๆ สงสัยต้องปล่อยให้คุณน้ำหวานหลับ ตรงนี้อีกสักพักหนึ่งก่อนนะคะ น้องๆคะ เดี๋ยวพี่ขอดูว่าลูกเขาอยู่ตรงไหนนะ โอ๊ย โอ๊ย เข้าบ้านดีกว่า เดี๋ยวนะคะ ไปดูก่อน น้องอยู่นี่แต่อยู่ที่ไหน น้องอยู่ที่ไหนคะ ขอดู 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 แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะคะ น้องๆ ยังไงคะเนี่ย พี่ขอ เจ้าตัวเล็กหลับอยู่ แล้วหลับอยู่ที่ไหน อ้าว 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 แล้วจะให้ไปโรงพยาบาลทำไม งงมากเลย เจ้าตัวเล็กอยู่นี่นะคะ น้อง nick อยู่นี่เอง โอ้ น่ารักมากเลยนะคะ น่ารักมากๆ ถ้างั้นเดี๋ยว โอ้ ลูกแม่ แม่อุตส่าห์ไปคลอดที่โรงพยาบาล หนูก็มาอยู่นี่แหละจ้ะลูก ขอนอนก่อนนะ อ้าว โอเค น้องๆคะ อ้าว หลับเฉยเลย แล้วอย่างนี้ <laughs> ตายแล้วแฮงค์ยังอยู่ที่โรงพยาบาล พี่ลืมชวนแฮงค์กลับมา ทำยังไงดีคะน้องๆคะ ทำยังไงคะเนี่ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ แฮงค์อึดอัดมากเลยตอนนี้ แล้วพี่จะทำยังไง อ้าว เดี๋ยว แป๊บหนึ่งนะคะ น้องๆ แป๊บหนึ่ง <laughs> ตอนนี้แฮงค์อยู่โรงพยาบาลคนเดียว ลูกกับเมียเขามาอยู่นี่หมดแล้ว ยังไงดี ยังไงคะ ต้องให้ใครไปชวนกลับ ตายแล้วแฮงค์ติดอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะ พี่ก็ลืมไปนะคะ มาเฉยเลยอ่ะ มาเฉยโดยที่ ลืมอ่ะ ทำยังไงดี ตายแล้วทำยังไงดีคะเนี่ย เดี๋ยวต้องให้ใครไปเอาแฮงค์กลับมา เดี๋ยวนะคะน้องๆ อ้าว อับอายทำไม แฮม
Bokana.
แฮมรู้ อ้าว
Bavarnoi.
พวกนี้รู้หรือยัง ทุกคนรู้หรือยังครับเนี่ยว่าน้องน้ำหวานคลอดแล้วนะจ๊ะ โอ้ยจริงเหรอคะ ดีใจจังเลย จริงสิจ๊ะ อยู่ข้างบน บนห้องเรานั่นแหละ อยู่ข้างเตียงเจ้าแฮม อ้าวเหรอฮะ จริงเหรอฮะ ดีใจจังเลย แฮม หนูต้องช่วยกันเลี้ยงน้องแล้วนะจ๊ะ อ้าว แล้วแฮงค์อยู่ไหนคะเนี่ย ทำยังไงดี ตอนนี้พี่เมฆกำลังขึ้นไปดูนะคะ อ้าว นึกว่าจะขึ้นมาดู เดี๋ยวนะคะ พี่จะต้องให้ใครไปรับแฮงค์กลับบ้าน น้ำแข็ง ให้น้ำแข็งไปรับแฮงค์ดีกว่า น้ำแข็งกำลังมีความสุขอยู่ อ้าว โอเค พี่จะให้น้ำแข็งไปโรงพยาบาล เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เอ๊ะ แล้วยังไงอ่ะ แฮงค์ต้องเป็นคนจรจัดอยู่ที่โรงพยาบาลเลยเหรอ
He has Goofa.
ทำยังไงดีคะ เดี๋ยว ปึ๊บ
Lob Abgor. Wesibu Ukinik. Kapow.
อ้าว <clears throat> อ้าว แฮงค์ เมื่อไหร่นายจะกลับมา น้ำหวานกลับมาแล้วนะ อ้าว มีอะไร <laughs> ฉันนอนอยู่โทรมาหาพระแสงหรือไง <laughs> อะไรกัน <laughs> โอ้ แฮงค์มันด่าผมแล้วครับเนี่ย อ้าว แฮงค์อยู่โรงพยาบาลแล้วยังไง จะให้ใครไปโรงพยาบาลดี ถ้างั้น พี่น่าจะให้น้ำหวานนะกลับไปโรงพยาบาลนะ โอ้ย พี่เล่นมั่วแล้วนะคะน้องๆ ดูสิ ดูสิ แล้วแฮงค์จะกลับมาได้ยังไง อยู่ที่โรงพยาบาลตอนนี้ อ๋อ อะไรคะเนี่ย โอ๊ย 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 เดี๋ยวเราต้องไปจ่ายบิลแล้วนะครับเนี่ย เรายังไม่จ่ายเลยนะ อ้าว ตายแล้วลืม เดี๋ยวนะคะ ให้คุณจำปามาจ่ายดีกว่า ให้คุณจำปามาจ่าย ปึ๊บ อ้าว คุณจำปามาจ่ายเร็ว จ่าย โอ้ย โอเค โอเค จ่ายค่าค้างชำระ เพราะว่าเดี๋ยวไม่งั้นนะคะ เขาจะตัดน้ำตัดไฟเลยนะคะเนี่ย พินก็ลืม โอ้ย เกือบลืมนะคะ น้องๆ เกือบลืม เกือบลืม โอ้ย ยังทันอยู่ใช่ไหมคะเนี่ย โอ้ย ดีใจมากเลย โอ้ย ดีใจ ดีใจ <laughs> เกือบไม่ทันนะคะ เอ๊ะ ยังไงดีคะน้องๆ ปึ๊บ เดี๋ยว พี่จะต้องทำยังไงดี อ้าว เดี๋ยวพี่จะให้เดินทางดีกว่า เฮ้ย ไม่ใช่สิ ไม่ใช่ เอาใหม่ เอาใหม่ พี่จะให้เดินทางไปที่ไหน เดินทางนะคะ เดินทาง เดินทางไปไหนดี อุ๊ย ฉันจะต้องเดินทางเหรอคะเนี่ย ให้เขาเดินทางไปไหนคะเนี่ย ฉันสงสัยซะแล้วสิ ต้องเดินทางไปไหน พี่จะให้เขาไปรับแฮงค์กลับมาบ้านนะคะ งั้นน้องๆ รอแป๊บนึงนะคะ ช่วงนี้จะไปมาไปมานะคะ จะงงนิดหน่อย โอ้ย